สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับซอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การรับปริญญานั่นเองค่ะ เล่าหมดเปลือกเลยนะ ก็แบบตั้งแต่วันนอกรอบ วันซ้อม แล้วก็วันจริงนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ของเราตัวเราเอง เพื่อที่จะแบบว่าเป็นประโยชน์กับอ่าเพื่อนๆในปีเดียวกับเราเนาะที่อยู่มอื่นๆ ที่กำลังจะรับปริญญา แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆมเกษตรทุกๆคนนะคะ ในปีหน้าหรือปีถัดๆไปนะคะ ที่จะทำการรับปริญญาเนาะเราจบมาจากมเกษตรบางเขนนะคะ ทุกคนคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งทอนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือเรา จดสคริปต์มาเยอะมาก คือเราแบ่งเป็นหัวข้อให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วทั้งอ่านอกรอบวันจริงแล้วก็วันซ้อมนะทุกคน รับรองว่าใครที่แบบตื่นเต้นกับการรับปริญญาคือดูคลิปเราคลิปเดียวคือจบทุกอย่าง เราบอกทุกอย่างหมดเลย ตั้งแต่แบบเหตุการณ์ในวันนั้นเตรียมของนู่นนี่นั่นเนาะแบบเลยต้องทำอะไรล่วงหน้าบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกทุกคนหมดเปลือกเลยนะคะ จากประสบการณ์เราเอง มาเริ่มกันที่ part แรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือการถ่ายรูปนอกรอบการเตรียมตัวในช่วงของนอกรอบก่อนนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นการ list วันถ่ายก่อนนะคะ คือเราจะ list ว่าเราจะถ่ายกับใครบ้าง แล้วก็ถ่ายที่ไหน สถานที่คือที่ไหน แล้วก็ถ่ายวันไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลงตารางไว้ถูก เราจะได้เตรียมตัวถูก เพราะว่าแต่ละครั้งเราก็จะ ถ่ายในวันที่แตกต่างกันนะคะ อย่างของตัวเราเนี่ยคือเราจะ list ไปเลยว่าอาทิตย์นี้เราจะถ่ายกับเพื่อน อาทิตย์นี้เราจะถ่ายกับอ่าแฟน อาทิตย์นี้เราจะถ่ายรูปเดี่ยวอะไรแบบนี้นะคะ list ออกมาเลยเพื่อที่เราจะได้จัดระเบียบได้ถูกว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงวันไหนบ้างนะคะ แล้วก็ list ของที่เราจะต้องเอาไปในวันถ่ายนะคะ ของเราเราก็จะมีชุดครุยเนาะทุกคน แล้วก็หมวกเนี่ยแล้วแต่คนว่าจะเอาไปด้วยไหมจะใช้ถ่ายหรือเปล่านะคะ แล้วก็ชุดที่จะใช้ถ่ายด้วยบางคนแบบเตรียมไปหลายชุดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกทิชชู่พัดลมนะคะ แล้วก็มีกระดาษซับมัน แล้วก็รองเท้าด้วยนะคะ บางคนแบบใส่ส้นสูงต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องการนัดช่างภาพนะคะ แนะนำให้จองคิวช่างภาพ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนวันซ้อมนะทุกคน เพราะว่าคิวเขาเต็มเร็วมากแบบบางคนที่แบบเราเล็งๆไว้บางทีอะคิวเขาอาจจะเต็มเร็วไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้จองคิวตั้งแต่เนิ่นๆเลย ก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็ทำผมนะคะทุกคนสำหรับคนที่แต่งหน้าทำผมเองนะคะ เราแนะนำว่าสามารถฝึกแต่งหน้าแล้วก็ทำผมเองได้ตั้งแต่วันที่ถ่ายนอกรอบเลย เพื่อที่วันซ้อมกับวันจริง เราจะได้ เกิดความแม่นยำแล้วก็เคยชินทำให้แบบประหยัดเวลาไปได้นะคะหรือว่าใครที่จะจ้างช่างแต่งหน้าทำผมวันที่ถ่ายนอกรอบด้วยเลยอ่ะก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะคะ ในวันที่ถ่ายนอกรอบก่อน วันที่ถ่ายนอกรอบเนี่ยเราเราเสียไปแค่ค่าขนตา เราสั่งขนตาแม่เหล็กมาอยู่ที่ เก้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีค่าชุดครุยนะทุกคนของเราอ่ะเป็นแบบเช่าตัด เขาจะมีให้เลือกมีเช่า แล้วก็มีเช่าตัด แล้วก็มีแบบซื้อเองเลยอะไรแบบนี้ ราคาก็จะต่างกันไปนะคะ ราคาชุดคุยของเรานะคะ ที่เป็นแบบเช่าตัดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มานะคะ ทุกคนก็จะเป็นวันซ้อมนะคะ เป็น part ที่สองนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนเนาะ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าทำผมนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่อยากจะจ้างช่างนะคะ เราก็แนะนำนะคะว่าให้อ่าจองคิวช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ ล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะถึงวันซ้อมกับวันจริงค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆม.เกษตรนะคะ แนะนำว่าให้แต่งหน้าทำผมเนี่ยทั้งวันซ้อมแล้วก็วันจริงเลย เพราะว่าแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน ก็คืออย่างปีก่อนที่เป็นปีที่แล้วอ่ะ คือเขาใช้รูปวันที่ซ้อมเอามาใส่กรอบจริงๆ เขาไม่ได้ใช้รูปวันจริง แต่ว่าอย่างปีเนี้ยเขาใช้รูปวันจริง เขาไม่ได้ใช้รูปวันที่เราซ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก safe safe เลยอ่ะ ก็คือเราแต่งหน้าทำผมเหมือนจริงเลยทั้งวันซ้อมแล้วก็วันจริงนะคะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนเรารู้สึกว่ามันแบบมันสำคัญ คือสำหรับคนที่บ้านไกลอ่ะทุกคนแนะนำให้เลยก็คือให้จองที่พักจองโรงแรมก็ได้ หรือว่าจองแบบหอหรือว่าอะไรก็ได้นะทุกคนที่แบบมันอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยนะคะสำหรับคนที่บ้านไกลเนาะวันซ้อมกับวันจริงคือเขาจะนัดเช้ามากทุกคนว่าวันนั้นมันเกิดรถติดหรือว่าอะไรขึ้นมา ซึ่งมันรถติดจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าเราไปสายอะไรแบบเนี้ยทั้งวันซ้อมวันจริงเลยจะรถติดมาก เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราแบบอยู่ใกล้ๆมาพักสักคืนนึงก็ได้ทุกคนแบบว่าเป็นคืนก่อนวันซ้อมนะคะ แล้วก็คืนก่อนวันจริงอ่ะจะช่วยทำให้เราอ่ะประหยัดเวลาในการเดินทางมากทุกคนการเตรียมของใช้ที่จำเป็นนะทุกคนที่แบบว่าเราต้องพกไปนะคะ ก็จะมีชุดคุยนะคะ แล้วก็จะมีหมวกนะคะ แล้วก็จะมีพวกเข็มขัดนะคะทุกคนแบบเครื่องแบบของมหาลัย เข็มที่หน้าอกหรือว่าอะไรของมหาลัย อันนี้เราก็ต้องเตรียมไปให้ครบนะคะ แล้วก็จะมีคัชชูนะคะ แล้วก็มีถุงน่องด้วยนะคะ ทุกคนที่สำคัญมากๆเลยทิชชู่นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษซับมันด้วย ก็พกกิ๊บดำไปด้วยก็ดีนะทุกคน แบบบางคนแบบว่าผมหลุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีกิ๊บดำใช่ไหม เราก็สามารถแบบกันผมหลุดได้ แล้วก็ช่วย สำหรับมหาลัยที่เขาต้องใส่หมวกรับปริญญาอะไรเงี้ยก็มันก็สามารถช่วยยึดหมวกให้ติดได้ด้วยหมวกจะได้แบบไม่หลุด รองเท้าสำรองนะทุกคนรองเท้าแตะก็ได้หรือว่ารองเท้าอะไรก็ได้ที่เราใส่แล้วสบายนะคะจะได้ไม่ต้องใส่คัชชูตลอดเวลานะทุกคนเพราะบางคนอ่ะคัชชูกัดเท้าคือเป็นแผลแบบน่ากลัวมากก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเตรียมรองเท้าที่ใส่สบายๆสักคู่หนึ่งมาเผื่อเป็นรองเท้าสำรองนะคะชุดลำลองด้วยใช่เพราะว่าที่เราต้องใส่อะเป็นชุดพิธีการใช่ปะของมหาลัยอะแล้วบางทีแบบมันพอเรารับเสร็จหรืออะไรหลังจากที่เราแบบต้องกลับอะไรแบบเนี้ยบางคนแบบว่าอึดอัดหรือว่าไม่สะดวกในการแบบเดินทางอะไรอย่างนี้เราก็สามารถเอาชุดลำลองมาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เราอะเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นในช่วงขากลับนะคะทุกคนมี power bank ใช่มีพลาสเตอร์ด้วยพลาสเตอร์เนี่ยคือการรองเท้ากัดนะทุกคนมันช่วยได้เยอะมากพัดลมพกพานะคะก็เราควรที่จะพกน้ำดื่มไปด้วยนะทุกคนอันต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเอาไว้เติมหน้าแล้วก็อันสุดท้ายก็คือบัตรประชาชนอันนี้สำคัญมากถึงมากที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้เข้าไปในหอประชุมนะทุกคนแล้วก็แนะนำนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะทุกคนเพราะว่าแบบมันซ้อมทั้งวันที่แปลว่าทั้งวันจริงๆแบบตั้งแต่เช้ายันมืดเลยอะทุกคนยาวอยู่มอเกษตรเนาะคือของมอเกษตรอาจจะไม่เหมือนมอที่อื่นจะมีวันซ้อมหนึ่งวันแล้วก็วันรับจริงอะหนึ่งวันรวมกันเป็นสองวันช่วงเช้าอะซ้อมซ้อมย่อยแล้วก็ช่วงบ่ายอะ ซ้อมใหญ่มันเลยทำให้เราต้องอยู่ที่มอในวันซ้อมอะทั้งวันที่แปลว่าทั้งวันจริงๆซึ่งตอนนั้นเราได้ออกมาจากหอประชุม ตอนประมาณทุ่มกว่าๆสรุปค่าใช้จ่ายในวันซ้อมนะคะก็คือจะมีค่าแต่งหน้าทำผมของเราอ่าวันนี้ สองพัน นะคะแล้วก็จะมีค่าที่พักเพราะว่าเราอะบ้านไกลเราก็เลยต้องมา อยู่โรงแรมนะคะก่อนที่จะซ้อมอะหนึ่งคืน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะทุกคนคือ หนึ่งพันสี่ร้อย คือสองห้องเพราะว่าบ้านเรามาหมดทั้งบ้านก็เลยต้องจองสองห้องส่วนวันจริงนะคะทุกคนจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกส่วนตัวเรานะเรารู้สึกว่าวันซ้อมอะจะหนักกว่าวันจริงใช่ เพราะฉะนั้นอะวันจริงจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเรื่องการจัดการเวลาในวันจริงนะคะเราก็ควรที่จะมาก่อนเวลาเนาะสักประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้เพราะว่าอ่าช่วงเช้าเงี้ยเราจะได้แบบว่ามาเผื่อเวลาในการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะตอนเช้าในการรับวันจริงเนาะส่วนของที่ต้องเตรียมไปนะคะทุกคนก็เตรียมเหมือนในวันที่ซ้อมใหญ่เลยช่างแต่งหน้าแล้วก็ช่างทำผมแล้วก็ช่างภาพนะทุกคนก็คือจะเหมือนกับในวันซ้อมเลยนะคะถ้าเราจะจองเนี่ยเราก็จองเผื่อเขาไปเลยก็ได้วันซ้อมกับวันจริงก็ได้ถ้าสมมติเราจะเอาเจ้าเดิมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เหตุการณ์ในวัน อ่าในวันรับจริงของเรานะคะ คณะเรานะคะก็จะนัดถ้าจำไม่ผิดอาจจะนัดประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งประมาณนี้ แล้วก็เราต้องไปเก็บตัวนะคะ ไปรวมตัวกัน แล้วก็เขาก็จะเช็คเครื่องแต่งกายอะไรของเราให้เรียบร้อยว่าแบบเออถูกระเบียบไหมอะไรแบบนี้ จริงอ่ะมันเช็คตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้วนะ แต่ว่าวันจริงเขาก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเรียบร้อยที่สุดเนาะ แล้วก็จะเริ่มลงมาเดินขบวนเพื่อที่จะเข้าไปในหอประชุมนะคะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงน่าจะประมาณนี้ แล้วก็จะเริ่มเดินขบวนได้แหละ แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในหอประชุมยาวๆเลยนะทุกคน ของเราปีเราออกมาได้ออกมาตอนประมาณ สี่โมง ห้าโมงประมาณนี้ ใช่ อันนี้ก็คือจะจบกระบวนการของวันรับจริงเรียบร้อยเลย แล้วก็เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในวันรับจริงกันเนาะ ก็คือจะมีค่าแต่งหน้าทำผม สองพัน ส่วนช่างภาพเราไม่ได้จ้างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่าที่พักโรงแรมที่เราไปนอนในคืนวันรับจริงนะคะ อีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็ราคาสำหรับสองห้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทนะคะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยแล้วนะทุกคน เพราะว่าจากที่เราแบบไปหาข้อมูลมาตอนแรกที่แบบเรายังไม่ได้รับปริญญาจริงๆอะ ของบางคนก็คือแบบหมื่น หมื่นกว่า บางคนก็แบบสองสามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะทุกคน สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราเบาตรงที่ว่าเราไม่ได้จ้างช่างภาพนะคะ ก็เลยราคาไม่ถึงหมื่นนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการมาแชร์ประสบการณ์ในอ่าวันรับปริญญาของเรานั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง sorasoftly ด้วยนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เรามาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทั้งเพื่อนๆในปีนี้แล้วก็รุ่นน้องในปีถัดๆไปนะคะ ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ